ทำไม Templeton มองเป้าบิตคอยน์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เหรียญขึ้นกว่านี้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะน่าเชื่อถือแค่ไหนและมีโอกาสและความเสี่ยงอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปคุยกันครับ
ค่ะ เราฟังมุมมองของ Franklin Templeton นะคะ ซึ่งเป็น เอ่อ กองทุนหลักของกองทุนเปิด One Bitcoin อี ที เอฟ Fund of Fund Unhedged นะคะ ซึ่งกองนี้เป็นกองที่ห้ามขายผู้ลงทุนรายย่อยนะคะ แต่ทีเนี้ย เอ่อ การลงทุนใน Bitcoin นักลงทุนคงมีความสนใจเป็นอย่างมากนะ เพราะว่าราคามันขยับขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ
ครับ
ขึ้นไปที่ เอ่อ ในระดับที่จากหลักหมื่นเป็นหลักแสน
ครับ
นะคะ ตอนนี้ก็มีการย่อตัวลงเล็กน้อยนะ น้องเช็ค
ครับ
แต่ในวันที่เราคุยกับเขาเนี่ย วันที่ สิบเก้า สิงหาคม อ่า การให้มุมมองของเขาเนี่ย อ่า เป็นภาพของ มุมมองของ Bitcoin โดยมีผู้จัดการกองทุนเข้ามาพูดคุยนะคะ เป็น อ่า ทาง Christopher Jensen เป็น วี พี แล้วก็ Director ทางด้าน Digital Asset Research ก็คือเขาจะมีแผนก Research ทางด้าน อ่า สินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็คือทาง David Mann นะคะ เป็น เอส วี พี เป็น Head of อี ที เอฟ Product and Capital Markets นะคะ เท่ากับว่า Franklin Templeton เนี่ยเขามี อ่า ทีมที่ทำ Research แล้วก็ทีมที่ทำ Product ทางด้าน อ่า Bitcoin ทางด้านสินทรัพย์ดิจิทัลโดยเฉพาะ แล้วก็มีการวิเคราะห์ในเชิงลึกนะคะ ดังนั้นเราจะมาคุยในวันนี้เพื่อ อ่า ฟังข้อสรุปของทั้งสองคนนะคะ ทีนี้เอาภาพรวมของ Bitcoin ก่อนที่เขาคุยกันกับเราอะค่ะ น้องเช็ค
ครับ
เขาบอกว่า อ่า ทาง Christopher Jensen เนี่ยเขามองภาพของ Bitcoin ในลักษณะที่มันเปลี่ยนไปจากเดิมเนาะ
ครับ
ถ้าเรามองนะเมื่อ สามปี ห้า ปีที่แล้วเรามีความรู้สึกว่ามันมีความไม่แน่นอน คนผู้เล่นมีจำกัด นะคะ ความผันผวนสูง เอ่อ แล้วก็มีเรื่องของ เอ่อ ความไม่น่าเชื่อถือหลายอย่างเนาะ แต่ในวันนี้ที่เขามาพูดเขาบอกว่า ตัว Bitcoin เนี่ย คุณสมบัติของ Bitcoin ที่ทำให้มันน่าลงทุนเนี่ย มันมีหลายเรื่องราว เอาเรื่องแรกก่อนคืออะไรคะ มีเรื่องของอะไรบ้าง
ครับ ก็เป็นเรื่อง Supply กับ Demand ครับ ก็คือบิตคอยน์เนี่ยมีจำนวนจำกัดครับ มีประมาณ ยี่สิบ ล้านกว่าเหรียญนะครับ ตอนนี้ก็ถูกขุดไปแล้ว ยี่สิบ ล้านเหรียญนะครับ ก็เหลืออีกไม่มากนักครับ
ค่ะ แล้วเป็นสินทรัพย์ที่มันมีความเกี่ยวเนื่องกับเศรษฐศาสตร์ มะ อ่า มหภาคมากกว่าคริปโตอื่นๆนะคะ เหรียญอื่นๆนะคะ แล้วก็มีลักษณะเป็นสินทรัพย์ทางด้านดิจิทัล เพราะว่ามันมีธุรกิจ เอ่อ มันมีเทคโนโลยีบล็อกเชนอยู่
ครับ
นะคะ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือคุณสมบัติของมันในเรื่องของการรักษามูลค่านะคะ เราเอาบิตคอยน์มาเก็บเอามาโอนได้จ่ายได้ใช้เป็น เอ่อ การแลกเปลี่ยนสินค้าได้นะคะ มันมี เอ่อ สภาพเหมือนเงินไปแล้ว คล่องกว่าเงินนะ เดี๋ยวนี้การโอนบิตคอยน์นี่ สองสาม นาทีก็ไปแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ค่าธรรมเนียมการโอนหนึ่งเหรียญเอง น้องเช็ค
ครับ
จะโอนไปไหนทั่วโลกนะคะ ในขณะที่การโอนเงินอะไรต่างๆที่เราโอนผ่านระบบธนาคารเนี่ย บางที สองวัน สามวันนะคะ ค่าธรรมเนียมก็เป็นพันนะ พันบาทนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติในเรื่องของการเก็บรักษามูลค่าเนี่ย เอ่อ เป็นเรื่องที่ เอ่อ เกิดขึ้นแล้วนะคะ คนยอมรับกันมากแล้ว แล้วก็คุณสมบัติที่สามล่ะคะ
ครับ ก็ทางบิตคอยน์นะครับ ก็เป็น Cryptocurrency ที่มีความสัมพันธ์ สำคัญที่สุดในตลาดครับ ถ้าบิตคอยน์ขึ้นนะครับ ก็จะดึงพวกเหรียญอื่น ๆ หรือ Altcoin เนี่ยขึ้นไป่ด้วย
ใช
ก็ทำให้เทคโนโลยี Blockchain นะครับ เติบโตไปพร้อมกับบิตคอยน์ครับ
เป็นเหรียญหลัก เป็นเหรียญหลักนะคะ ก็เรียกว่าความนิยมสูงสุด แล้วก็มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดนะคะ แล้วก็เรียกว่ามีอิทธิพลสูงสุดในตลาดนะคะ แล้วอีกอันนึงคือมีความสัมพันธ์กับสินทรัพย์ทางการเงินอื่นๆต่ำ สังเกตดูว่าช่วงไหนราคาของเขาไม่ได้เกี่ยวกับสินทรัพย์ทางการเงินอื่นๆ เรื่องหุ้นเรื่องอะไรนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการถือเข้าไปลงทุนเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการกระจายความเสี่ยงด้วยนะคะ
ครับ
ทีนี้เรื่องความผันผวนเป็นยังไงบ้างคะ เขามีการเอาตัวเลขมาให้ดูเนาะ ว่าถ้าพอร์ตการลงทุนเนี่ยเอาบิตคอยน์เข้าไปใส่เนี่ย
ครับ
มันจะผัน มันทำให้ผลตอบแทนดูดีขึ้นนะคะเขามีการรันเอาตัวอย่างตัวเลขมาให้ดูนะคะ
ครับ ครับ
ว่าถ้าพอร์ตของเรามีบิตคอยน์ใส่เข้าไปสักนิดหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้ มีการสร้างผลตอบแทนที่ดีขึ้น
ครับ
นะคะ
เรื่องของความผันผวนครับ ถ้าไปเทียบกับการลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีครับ ถ้าเทียบตัว Sharpe Ratio Sharpe Ratio ครับ ที่เป็นตัววัดความเสี่ยงเนี่ย ก็คือเท่ากันเลย มันทำให้
ใช่
สถาบันการเงินเนี่ยเข้าไปลงทุนในบิตคอยน์มากขึ้น เราก็เลยเห็น Fund Flow เข้าไปในบิตคอยน์มากขึ้น ทำให้ราคามัน stable มากขึ้นครับ
ใช่ คือทุกวันนี้เนี่ย เอ่อ นักลงทุนสถาบันหรือว่าตัวบริษัทต่างๆที่มีเงินสดสภาพคล่อง แล้วก็ต้องการหาสินทรัพย์เพื่อการลงทุนเนี่ย หลายๆบริษัทก็จากเดิมที่เคยลงในสิน เอ่อ ในหุ้นเทคโนโลยีต่างๆ ก็หันมาลงในบิตคอยน์
ครับ
นะคะ เพราะว่าผลตอบแทนก็สูง ก็ความผันผวนก็ไม่ได้ต่างกัน
ครับ
ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติหนึ่ง ทีนี้ เอ่อ เรื่องสำคัญนะคะ ที่เรียกว่าเป็น game changer changer เลยก็คือในเรื่องของ เอ่อ ผู้เล่นที่มาถือ บิตคอยน์ นะ
ครับ
เมื่อก่อนมีแต่รายย่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ตอนนี้ เอ่อ มันกลายเป็นนักลงทุนสถาบันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เข้ามาถือ เอ่อ ค่อนข้างเยอะนะคะ เหตุผลเพราะว่ามีการอนุมัติ เอ่อ ตัว อี ที เอฟ นะคะ Spot Bitcoin อี ที เอฟ เมื่อ ต้นปีที่แล้วที่ผ่านมาทำให้ fund flow ไหลเข้ามาในกองประเภทนี้นะคะ ซึ่งการเข้ามาถือครอง บิตคอยน์ โดยนักลงทุนสถาบันเนี่ยทำให้ราคามันมีเสถียรภาพมากขึ้นนะ มันตกไม่รุนแรงนะคะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ราคาก็พุ่งทะยานขึ้นมาเนาะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเราดู supply ของ บิตคอยน์ มันก็ลดลง เพราะว่านักลงทุนพวกนี้ถือแล้วถือยาวนะน้องเช็ค ไม่ได้ถือปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเหมือนพวกเรานะ
ครับ
ถือก็ถือยาวเป็นพอร์ตยาว แล้วก็นักลงทุนสถาบันที่มาถือในรูปแบบของกอง อี ที เอฟ นะคะ แล้วก็มีตัวบริษัทต่างๆนะคะ ที่มีสินทรัพย์สภาพคล่องก็มาถือ บิตคอยน์ เป็นเรียกว่าเป็นเงินลงทุนมากขึ้น
ครับอย่างล่าสุดก็เป็นกอง
นะคะ
โฟร์โอวันเค ของกองทุนเกษียณสหรัฐครับ ที่จะมีเงินหลายหมื่นล้านเนี่ยเข้าไปถือบิตคอยน์อีกด้วยครับ
อันนั้นเป็นเป็นเรื่องของข่าวคราวเมื่อสองสัปดาห์ก่อนใช่ไหมที่ทางรัฐบาลทรัมป์เองเนี่ยก็มีการอนุมัติเรื่องเหล่านี้
ครับ
ซึ่ง โฟร์โอวันเค เนี่ยจะเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยถ้ากฎหมายเปิดอนุญาตให้ลงทุนแล้วก็จะมีเงินเม็ดเงินอีกเยอะเลย
ครับ
นะคะ เป็นกองบำเหน็จบำนาญกองเกษียณนะคะ ซึ่งจะเข้ามาลงทุนได้ ก็ที่เขาให้ตัวเลขมาว่าถ้ากองพวกนี้ลงทุน สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เป็นเงินมหาศาลแล้วนะน้องเช็ค
ครับ
นะคะ ซึ่งเป็นเงินที่จะฟันโฟที่เป็นเงินเย็นเงินยาว เงินของคนเกษียณเนี่ยที่จะเข้ามาสู่การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่ง บิตคอยน์ก็เป็นสินทรัพย์หลักในกลุ่มของเป้าหมายของการลงทุนค่ะ
ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เกิดความเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับ ก็คือการผ่านร่างกฎหมายของ Genius Act ครับ
ค่ะ
Genius Act เนี่ยก็คือการทำให้ Stable Coin เนี่ยต้องมีเงินหนุน หนึ่งต่อหนึ่ง ครับ ต้องมีเงินดอลลาร์ แล้วก็มีพันธบัตรรัฐบาลหนุนเนี่ยทำให้เพิ่มความมั่นใจกับนักลงทุนมากขึ้นด้วยครับ
ใช่ค่ะ เรื่อง stable coin เนี่ยเป็นการปลดล็อกเลยนะคะ ที่เขาบอกว่า เอ่อ เงื่อนไขอะไรต่างๆที่เปิดโอกาสให้มีการ เอ่อ สร้างเหรียญที่เรียกว่า stable coin เอ่อ มากขึ้น โดยการมีเงินดอลลาร์มาหนุนเนี่ยทำให้ เอ่อ สถานภาพของดอลลาร์ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ น้องเชคนะคะ
ครับ
เรียกว่าเป็นการปลดล็อก เอ่อ ทางกฎหมายที่ เอ่อ มีความสำคัญนะคะ วันนี้เราก็ อ่า น้องเชคมี เอ่อ เรื่องราวของเป้าหมายด้วยที่เราจะมาเจาะลึกวันนี้เนาะ เป้าหมายเนี่ยเขามอง
ครับ
อัพไซด์ อยู่ที่ แสนห้าถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เดี๋ยวน้องเชคจะมาพูดรายละเอียดว่าเขาใช้สมมติฐานอะไร ทำไมถึงได้ราคานี้นะ เป็นราคาเป้าหมาย บิตคอยน์ แล้วก็ เอ่อ ในส่วนของคุณเดวิดแมนที่พูดถึงว่า เอ่อ กองทำไมได้รับความนิยมนะคะ เพราะว่า เอ่อ กองทุนมันก็ มันก็ดีกว่าไปซื้อเองนะน้องเชคเนาะ
ครับ
ถ้าไปซื้อเองมันก็ต้องจัดเก็บเอง แล้วก็ต้องไป เอ่อ มีเรื่องของความเสี่ยงอะไรต่างๆ มุมมองการลงทุน อันนี้เขามี Fund Manager ดูแล
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็การจัดเก็บก็จะอยู่ในระบบ Custodian เนาะ ซึ่งมันก็จะมีความปลอดภัย
ครับ
มีประกันให้ด้วย
ครับ
ทำประกันด้วยนะ งั้นเรื่อง เรื่องของเหรียญหายอะไรหายนี่ไม่มีนะ
นี่ก็เป็นมุมมองของ Franklin Bitcoin นะครับ ว่าทำไมมอง Bitcoin จะขึ้นอีกกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาณจุดนี้นะครับ แต่ว่า Franklin Bitcoin เนี่ยเป็นใครนะครับ ทำไมเราถึงจะต้องฟังเขาด้วย เขาเป็นใครมาจากไหน เดี๋ยวมาดูกันครับ ทาง Franklin Templeton นะครับ ก็คือเป็นบริษัทที่ก่อตั้งมากว่า เจ็ดสิบห้า ปีครับ มี เอ ยู เอ็ม กว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์นะครับ ทาง อี ที เอฟ นี้นะครับ เข้าไปลงทุนใน Bitcoin โดยตรงครับ ซื้อขายผ่านตลาดหลักทรัพย์ Chicago Board Options Exchange หรือว่า ซี บี โอ อี ครับ เปิดตัวไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมครับ จุดนี้ครับมันทำให้เข้าถึงง่าย ไม่จำเป็นต้องเปิด Wallet ไม่จำเป็นต้องโอนเหรียญ และก็มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นด้วยครับ ในสถานะปัจจุบันนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ทาง Franklin Bitcoin นะครับ มีมูลค่าทรัพย์สิน หกร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ หรือว่าถือครองอยู่ประมาณ ห้าพันสามร้อยแปดสิบห้า Bitcoin ครับ ทาง อี ที เอฟ นะครับ ก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คนนะครับ แล้วก็ทำงานอยู่มากกว่า ยี่สิบห้า ประเทศ แล้วก็มีลูกค้าบริการลูกค้านะครับ มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศ ทำให้ทาง Franklin เนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากๆเลยครับ เป้าหมายหลักของเขาเลยนะครับ ก็คือทำให้ตัว อี ที เอฟ สะท้อนราคา Bitcoin ก่อนหักค่าใช้จ่ายครับ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่ต่ำที่สุดครับ เพราะว่าซื้อผ่านโบรกเกอร์นะครับ อันนี้ก็เป็น เอ ยู เอ็ม ของเขานะครับ มีทั้งดูแลเรื่องของหุ้น เรื่องของ Fixed Income แล้วก็เรื่อง Alternative แล้วก็ Multi Asset ครับ ซึ่งรวมกันแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ครับ มาพูดถึงเรื่องความน่าเชื่อถือและกฎหมายของปัจจุบันกันครับ ทางตอนนี้นะครับ อี ที เอฟ เนี่ยก็จดทะเบียนกับ เอส อี ซี ภายใต้ Securities Act of หนึ่งเก้าสามสาม นะครับ ก็จะเพิ่มความเชื่อมั่นของผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วทาง อี ที เอฟ นะครับ ก็มี Coinbase ที่เป็น Exchange ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเป็น Custody ครับ หรือว่าเป็นผู้เก็บ Bitcoin ทาง Coinbase นะครับ ก็ได้รับใบอนุญาต Qualified Custodian ในนิวยอร์กด้วยครับ แล้ว Coinbase นะครับ ก็ถูกตรวจสอบงบการเงินโดย Deloitte นะครับ ซึ่งเป็น Big Four มีมาตรฐานระดับโลกนะครับ ทางบัญชี แล้วก็มีความโปร่งใส ถ้ามีอะไรที่ไม่แน่นอนหรือว่าที่ดูผิดปกตินะครับ เราก็จะรู้ได้ทันทีครับ
ค่ะ พูดถึงเรื่องการจัดเก็บเนี่ย ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเจอปัญหาเรื่อง ถูกแฮกถูกขโมยนะคะ ดังนั้นการลงทุนในกองเหล่านี้เนี่ยเขามีระบบการจัดเก็บที่ ปลอดภัยนะคะ เพราะว่ามี custodian นะคะ ซึ่ง custodian เนี่ยเขาต้องไปจ้างให้จัดเก็บอีกทีนึง แล้วก็ มีความมั่นคงปลอดภัย แล้ว อีกอันหนึ่งอีกชั้นหนึ่งที่เขาทำก็คือมีการทำประกันไว้ด้วยนะคะ คือถ้ามีความเสียหายถูกแฮกถูกขโมยเนี่ย บริษัทประกันต้องเข้ามารับผิดชอบ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการลงทุนตรงนี้มันเลยมีความปลอดภัยรองรับด้วยนะคะ
ครับ แล้วอีกชั้นหนึ่งครับ ก็คือเก็บทรัพย์สินแบบ หนึ่งต่อหนึ่ง ครับ คือถ้า อี ที เอฟ ฝากบิตคอยน์ไปจำนวนเท่าไร ทาง Coinbase
ก็ไปซื้อ
ก็ต้องเก็บเท่านั้นครับ
มาเก็บอ่า มันมีของจริง
ครับ
มันไม่ใช่ของปลอมว่าซื้อแล้วเป็นซื้อกระดาษไว้นะคะเพราะฉะนั้นเขาต้อง
ครับ
เป็น เอ่อ เหมือนเราซื้อจริงเลย แต่มีคนจัดเก็บให้
ใช่ครับ
มี Fund Manager ดูแลให้ค่ะ
ครับ พอเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง เนี่ย ก็ห้ามเอาไปปล่อยกู้ต่อ หรือว่าห้ามเอาไปทำธุรกิจอย่างอื่นครับ แล้วก็อีกขั้น
ค่ะ
ชั้นหนึ่งครับ ก็คือแยกบัญชีด้วยครับ ถ้าในอนาคต Coinbase เกิดล้มละลายนะครับ เจ้าหนี้ก็ไม่สามารถมาเรียก เก็บ บิตคอยน์ ได้จาก ตัว อี ที เอฟ ได้ครับ แล้วทาง Franklin Templeton นะครับ ก็ยังมีทีมสินทรัพย์ดิจิทัลเฉพาะทางด้วยครับ ส่วนใหญ่กองทุนก็จะมีเน้นเรื่องกองทุนรวม เน้นเรื่องพันธบัตร แต่ทีมนี้โฟกัสเรื่องคริปโตและบล็อกเชนโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็มีหัวหน้าทีมนะครับ เป็นคุณโรเจอร์ เบสตันนะครับ แล้วก็ในทีมเนี่ยมีทั้งหมดถึง หกสิบห้า คนเลยนะครับ แต่แขนงไปเป็น Digital Assets Technology Digital Asset Partner and Development Digital Asset Investment Strategies และก็ Node Operation ครับ ทำให้ ทาง Templeton นะครับ เป็นบริษัทที่ใหญ่มั่นคง แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญดูแลครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำไมทำให้เราต้องฟัง Franklin Templeton ครับ
ก็มีอะไรต่อคะ ในเรื่องของการแนะนำในเรื่องของ Franklin Templeton ที่บอกว่ามีทีมที่ดูแลนะคะ
ครับ
ก็เขาพูดถึงเรื่องความเสี่ยงที่ต้องระวังด้วยนะคะ ก็ การลงทุนเหล่านี้เนี่ยต้องยอมรับว่ามีความเสี่ยงสูง นะคะ มีความผันผวนสูง เพราะฉะนั้น มีเรื่องอะไรบ้างที่เราต้องระมัดระวังเรื่องจาก นอกจากเรื่องเหล่านี้แล้วอะค่ะ
ครับ ก็เป็นเรื่องของความผันผวนสูงครับ บิตคอยน์อาจจะร่วงแรงได้ แล้วก็สูญเสียมูลค่าได้มากนะครับ อาจจะไม่เท่ากับอดีต เพราะว่ามีสถาบันเข้ามาแล้ว แต่ก็ยังมีความผันผวนสูงอยู่ครับ แล้วก็กฎระเบียบที่ยังไม่ชัดเจน อันนี้เป็นเหมือนดาบสองคมนะครับ เพราะว่าอาจจะมีการห้ามหรือว่ากำจัดการใช้บิตคอยน์ในอนาคตก็ได้นะครับ อันนี้ช่วงนี้เราเห็นใน ของอเมริกานะครับที่ทรัมป์เนี่ย pro Bitcoin ครับแต่ว่าถ้าหมดสมัยแล้วเนี่ยเราก็ต้องติดตามตอนต่อไปครับแล้วก็ความเสี่ยงจากตลาดคริปโตนะครับก็ยังมีการแฮ็กยังมีการบิดเบือนตลาดก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าน้อยลงมากๆแล้วนะครับเรื่องของสภาพคล่องก็เป็นอีกความเสี่ยงหนึ่งครับ อี ที เอฟ อาจซื้อขายต่ำกว่า เอ็น เอ วี ในช่วงที่ตลาดผันผวนครับและก็กองทุน อี ที เอฟ นี้นะครับไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงครับกองทุนไม่ได้ซื้อขายทำกำไรจับจังหวะตลาดนะครับก็คือแค่ถือ Bitcoin ไปเฉยๆครับ อันนี้เราก็พูดถึงเรื่องปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงแล้วนะครับจาก Templeton นะครับอันนี้เรามาพูดถึงมุมมองราคาของ Bitcoin บ้างว่าเขาใช้บรรทัดฐานอะไรที่จะมองว่า Bitcoin เนี่ยจะขึ้นอีก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ครับเป้าหมายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับก็คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เหรียญครับ แล้วราคาล่าสุดก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าเหรียญนะครับ
ก็จริงๆแล้วคือเขามองว่าจากการเติบโตของ Bitcoin เนี่ย ทำให้ Market Cap เนี่ยของ Bitcoin มันจะเพิ่มขึ้น เขาก็เลยคาดการณ์ว่าถ้าในปี สองพันสามสิบห้า เนี่ย Market Cap ของ Bitcoin มีมูลค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของทองคำ คือเขาไปเทียบกับทองคำ เพราะว่าเวลาการลงทุนทองคำกับ Bitcoin คนชอบมองว่า Bitcoin คือ Digital Gold ใช่ไหมคะ ซึ่งแน่นอนที่สุดเนี่ย ความนิยมที่มากขึ้นก็หมายถึง Market Cap ที่จะเพิ่มสูงขึ้น การคาดการณ์ตรงนี้ถ้าในปี สองพันสามสิบห้า เนี่ย ถ้ามูลค่า Market Cap ครึ่งหนึ่งเนี่ย เขาก็เลยมองว่าราคาในอนาคตเนี่ยถ้า discount ลงมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นราคาปัจจุบันได้เท่าไหร่นะคะ
ครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เหรียญครับ
ค่ะ ก็อันนี้เป็น สิ่งที่เขาคาดการณ์นะคะว่า ทำไมตัวเลขมันเกิดขึ้นมาได้ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นการคาดการณ์ของ Franklin Templeton นั่นเองนะคะ
ครับแล้วนี่มันคือโอกาสหรือว่าหลุมพรางกันแน่ครับเดี๋ยวเรามาสรุปทั้งข้อดีและก็ข้อควรระวังกันครับข้อดีนะครับ นี่ก็เป็นประตูสู่การลงทุน Bitcoin นะครับผ่านตลาดหุ้นครั้งแรกนะครับแล้วก็แบบปลอดภัยมากขึ้นครับ ได้ประโยชน์จากความหายากนะครับแล้วก็มีการยอมรับจากสถาบันมากขึ้นความสัมพันธ์ต่ำกว่าสินทรัพย์เดิมครับก็เป็นการช่วยกระจายความเสี่ยงแต่ข้อควรระวังนะครับก็ยังมีความเสี่ยงสูงจากความผันผวนและก็กฎระเบียบที่ยังไม่แน่นอนอยู่ครับ ควรลงทุนด้วยเงินที่ ขาดทุนและรับได้นะครับแล้วก็ไม่เหมาะสำหรับออมเงินหรือว่าเงินที่จะต้องใช้ในระยะสั้นครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าถ้าฟังเรื่องความเสี่ยง นะคะ ก็จะต้องระมัดระวังให้ดีกับสินทรัพย์ประเภทนี้นะคะ แล้วก็ตัวกองนี้เองก็อย่างที่เราพูดไปตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าการลงทุนในกองนี้เนี่ย เนื่องจากว่าทางกลต.กำหนดให้ ผู้ลงทุนเนี่ยจะต้องเป็น การลงทุนโดยผู้ลงทุนที่เป็นรายใหญ่นะคะ นั้นห้ามผู้ลงทุนรายย่อยเข้าไปลงทุน นะคะ ดังนั้นก็กองนี้ก็จะเหมาะกับนักลงทุนวงเงินสูงเป็นหลักค่ะ
ครับสำหรับคนที่สนใจกองทุนนี้นะครับ ก็สามารถหาซื้อได้กับกอง วัน บี ที ซี อี ที เอฟ โอ เอฟ ยู ไอ นะครับ ก็เป็นสำหรับนักลงทุนรายใหญ่นะครับสำหรับนักลงทุนที่สนใจและก็มีมุมมองคล้ายกับ Franklin Templeton ที่สนใจอยากจะลงกองนี้ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท Wealth Republic ครับสำหรับนักลงทุนที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็แอดไลน์มาได้เช่นกันครับ
ซื้อผ่านเราได้ไหมคะ กองนี้ค่ะ
ซื้อผ่าน
ทำยังไงคะ ถ้าซื้อผ่านเรา
ครับ ก็สามารถเข้าไปเปิดบัญชีผ่านแอปได้เลยนะครับ ใช้เวลาเปิดบัญชีไม่นานครับ ไม่เกิน สิบห้า นาที
ค่ะ ซื้อขายเองได้ไหมคะต้อง
ซื้อขายเองได้เลยครับ
ค่ะ
ใช้สามารถซื้อขายดูพอร์ต สับเปลี่ยนได้หมดจบในแอปเดียวเลยครับ
ค่ะ ก็ เรียกว่าโหลดแอปนะคะ แอป อ่า เข้าไปที่ App Store Play Store นะคะ
ครับ
แล้วก็ไปโหลดแอปชื่ออะไรคะ
Wealth Republic ครับ
Wealth Republic แล้วก็ อ่า มีขั้นตอนการเปิดบัญชี ซึ่งน้องเชคบอกว่าใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที แล้วก็สามารถที่จะซื้อขายต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างคะในการเปิดบัญชี
เตรียมสำเนาบัตรประชาชนกับสำเนา Book Bank ครับ
ค่ะ เตรียมไว้นะคะ แล้วก็อัปโหลดทำตามขั้นตอนนะคะ อ่า หลังจากนั้นก็สามารถซื้อขายได้ ทีนี้ในเรื่องของ เอ่อ ข้อจำกัดมุมมองการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ย เราก็จะมีการมาพูดคุยกัน อ่า ทุกสัปดาห์วันวันศุกร์นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาฟังในช่องทางของ เอ่อ Wealth Republic ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ อีกช่องทางหนึ่งก็คือ ไลน์ แอด ก็คืออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาที่ แอท Wealth Republic มาสอบถามเพิ่มเติมก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะคะ เราก็ เอ่อ ขอเตือนในเรื่องของความเสี่ยงอะไรต่างๆไว้ด้วยก่อนจะ อ่า จบท้ายคลิปนี้นะคะ ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนที่จะลงทุนค่ะ
ครับ วันนี้เช็คกับพี่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับพี่ๆนักลงทุนที่สนใจลงทุนในกองทุนหรือว่ามีพอร์ตอยู่แล้ว ที่ต้องการจะปรึกษาเพิ่มเติมหรือปรับเปลี่ยนพอร์ต ก็สามารถแอดไลน์มาที่ แอท Wealth Republic หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพราะ Wealth Republic ของเรามีทีมงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มากว่า สามสิบ ปี และเรายังให้บริการแบบ one stop service และเรายังสามารถจัดพอร์ตให้นักลงทุนเป็นรายบุคคล เพื่อที่จะตอบโจทย์ให้ตรงตามเป้าหมายของแต่ละบุคคลครับ และ Wealth Republic ยังมีแอปพลิเคชันที่ช่วยให้นักลงทุนติดตามพอร์ต และลงทุนได้อย่างง่ายขึ้น และยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายที่ใช้ง่าย และตอบโจทย์ทุกการลงทุน สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Play Store App Store หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการลงทุนดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Wealth Republic ในวันนี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ